สวัสดีค่ะ ช่องปลายขายฟอร์ดนะคะ วันนี้ปลายพาลูกค้ามาอยู่กันที่เซ็นทรัลนครสวรรค์ค่ะทำไมวันนี้เรามาอยู่กันที่นี่เพราะว่าเราได้มาทำการส่งมอบรถนี่มาชมกันว่าตัวนี้แต่งอะไรกันมาบ้าง อย่างแรกนะคะ ตัวนี้ที่ลูกค้าเห็นจะเป็นรุ่น Everest Titanium นะคะ ตัวขับ สี่ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะคะ ชุดแต่งที่ลูกค้าเห็นทางด้านนี้ก็จะเป็นชุดแต่ง Victor นะคะ ตัวนี้เห็นไหมก็จะเป็นซี่ใหญ่แบบนี้เลยที่ลูกค้าเห็นเป็นชุดแต่งยอดนิยมเลยนะ ไฟด้านหน้า สาม จุดตัวนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าเป็นสีส้มหรือว่าจะเป็นสีขาว แต่ว่าถ้ารถเป็นสีแบบออกโทนเทาดำอย่างเงี้ยปายก็แนะนำให้เป็นสีส้มนะ เพราะมันแบบจะดูเท่ขึ้นมาเลย แล้วก็ตัวไฟตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งเพิ่มเติมของเจ้าตัว Victor นะคะสำหรับไฟเดิมๆของเจ้าตัว Everest Titanium นะคะ ก็จะเป็นไฟ Matrix แอล อี ดี แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีข้างล่างนะคะ ที่เป็นไฟตัดหมอกตรงนี้ กันชนหน้าของเขาก็เป็นกันชนหน้าของ Victor นะคะ ที่ทำตัวสีให้เป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ มาชมล้อด้านหลังกัน วันนี้อาจจะไม่ได้รีวิวนานมาก นี่ แล้วก็ตัวแม็กยางของเขานะคะ เป็นแม็กเวกนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้ก้านวายสีแบบดำเงาแบบนี้เลย แล้วก็ยางโตโยไทยนะคะ ตัวนี้สเปคก็อยู่ที่ สองหกห้าทับห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะคะ นี่ มาชมด้านข้างกัน ตัวด้านข้างของเขานะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์คำว่าไทเทเนียมอยู่ตรงนี้นะคะ ให้ลูกค้าเห็น เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่อง bi-turbo นะคะ ไปชมด้านหลังกัน ตัวด้านหลังได้ทำการติดครอบฝาถังน้ำมัน ตัวนี้เป็นครอบฝาถังน้ำมันของแท้จากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นของศูนย์นะ ที่ไม่ใช่แบบร้านนอกนะ มันก็จะแบบว่ามีความเนี้ยบกว่า แล้วก็จะดูดีกว่าเยอะเลย แล้วก็ตัวด้านหลังนะคะ ตัวนี้ได้ติดฟิล์มของโซลาร์การ์ดมานะ นี่ แล้วก็ไฟท้ายของเขาก็จะเป็นไฟท้ายเหมือนไฟท้ายมาแต่งแบบนี้ ตัวด้านหลังก็จะมีให้เห็นว่าเป็นตัวขับสี่นะ สี่คูณสี่เห็นไหม แล้วก็กันชนท้ายของเขา ตัวนี้ได้ติดตั้งท่อเลขแปดนะคะ มันจะมีทั้งท่อคู่แล้วก็ท่อเลขแปดนะ แล้วก็ตัวกันชนท้ายของเขาก็ทำให้ให้สีเดียวกับตัวรถเลยนะ สีเทาดำ ตัวฝาท้ายของเขานะคะ กดตรงนี้นะ ระหว่างตัว R กับตัว E นี่ อันนี้รอลูกค้า สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Everest นะคะ หรือเป็นรุ่นกระบะนะคะ สามารถทักหาไปทางไลน์ด้านล่างที่ปายทิ้งไว้ให้ หรือไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะสำหรับวันนี้ปายขอลาไปกับคลิปนี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ